I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. And I'll run this nation.
They call me a god. They call me a god.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World คลิปนี้แอดจะมาอัปเดตข่าวน้องๆ Baby Monster ทั้ง เจ็ด คนเลยค่ะ และเช่นเคยถ้าใครชอบสไตล์การเล่าข่าวแบบแอดฟิลเพื่อนไม่เลื่อนผ่านก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของพวกเราไปได้เลย และถ้าชอบคลิปนี้ท้ายคลิปฝากไลค์ฝากแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดและทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เมื่อคืนนี้เบมอนมาจริงๆด้วยกับเพื่อนๆ น้องๆมากับ Visual Photo แบบรูปรวมครบ เจ็ด คนเลยค่ะ ว้าว สไปมาก พวกเรามาแกล้งแปลกใจประหนึ่งว่าไม่เคยเห็นรูปนี้มาก่อนกันเถอะค่ะทุกคน ใช่ค่ะ นี่คือรูปเดียวกับที่พวกเราเคยเห็นตอนประกาศวงที่จะแสดงใน Line Up Summer Sonic นั่นเองค่ะ เบมอนทั้งเจ็ดแบกความสวยไว้หมดจดบนพื้น background สีขาวสะอาดสะอ้านมินิมอลมินิใจมากแม่ และทาง YG ก็ออกมาเผยข้อมูลกับสื่อเกาหลีว่า นอกจากนี้ Baby Monster จะสื่อสารอย่างใกล้ชิดกับแฟนๆทั่วโลกผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่นการออกอากาศเพลงและงานแฟนมิทติ้ง บริษัทวางแผนที่จะปรากฏตัวครั้งแรกที่เทศกาลดนตรีของญี่ปุ่น Summer Sonic ปี สองพันยี่สิบสี่ ในเดือนสิงหาคม และจะขยายการเข้าถึงเวทีระดับโลกอย่างจริงจัง ส่วนพ่อ Choice นั้นก็ได้มาโพสต์โปรโมทอัลบั้มของน้องๆลงใน ไอ จี ด้วยนะคะพ่อบอกว่า soon แสดงว่าบั้มนี้มีพ่อ compose และ produce ด้วยปะคะเนี่ย พอพูดถึง ไอ จี แล้วคุณคายโอตูติน นักออกแบบท่าเต้นระดับโลกก็มากดไลค์รูป ไอ จี ให้กับชิกิต้า RUKA และ AHYEON สามสาว line up main dance ของพวกเราด้วยค่ะ สงสัยคงถูกจริตลายการเต้นของเจ้าสามก้อนนี้แน่ๆเลย จากที่เคยมาออกแบบท่าเต้น Jenny from the Block ให้กับเบมอนตอนนั้นนะคะ และจากภาพอัลบั้มเมื่อวานนี้ก็ได้เห็นฝีมือการวาดรูปของน้องๆเบมอนด้วย เมื่อ YG ให้โจทย์กับสาวๆว่าจงวาด monster ที่บ่งบอกถึงความเป็นคุณ ของภริตาวาดได้น่ารักมาก monster ตาโต ส่วน ASA ก็วาดได้แท้ปีศาจสาวตาเฉียวเชียว AHYEON วาด monster มีปีกขี่เวสป้าสีชมพูกันทุกคน โอ้ยฉันก็เล็งตั้งนาน นึกว่าเป็นแขนยาวๆถือของซะอีก แอดจินตนาการไม่ถึงเองค่ะโทษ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  ส่วนหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ยังเป็นปริศนายังไม่เฉลยว่าใครเป็นคนวาด แต่ก็มีเม้นหนึ่งเดาให้แล้วนะคะว่า หนึ่ง คือชิกิต้าแคนนี่เพราะในแผนที่น้องเขียนจากภาพปกอัลบั้มที่ปล่อยมา แอบเห็นมีปีกโผล่สองคือ RORA เพราะน้องมักจะวาดดอกไม้เสมอ สาม คือ RUKA เดาจาก character และคำว่า swag dance สี่คือรามีเพราะน้องเป็นคนมีศิลปะและวาดรูปเก่งน่าจะใช้ภาพหมายเลขสี่ค่ะ อ่ะ แอดก็คิดเหมือนกันกับคอมเมนต์นี้เลยค่ะ และขอส่งท้ายคลิปนี้ด้วยความปังของ Baby Monster Mini Album เมื่ออัลบั้มนี้ได้รับการรับรอง Certified Gold บน คิว คิว Music แล้ว โดยตอนนี้มียอดขายบนแพลตฟอร์มมากกว่า ห้าหมื่น ชุดไปแล้วค่ะ โหยปังมากยินดีด้วยนะคะ Baby Monster และนี่ก็เป็นข่าวของน้องๆเบมอนในคลิปนี้ที่แอดเอามาฝากนะคะเพื่อนๆ แสดงความคิดเห็นเม้นต์กันมาได้เลย ลองเม้นต์มาเดาสิว่า หนึ่ง สอง สาม สี่น่ะเป็นของใครตรงใจกับเม้นที่เขาเดามาไว้ไหม เดามาเล่นๆกันเลยค่ะ แล้วแอดจะตามไปอ่านทุกเม้นเลยสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ของเรานะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกันแชร์ไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆเดามาคุยกันสนุกๆใต้คลิปนี้กันเยอะๆเลยนะคะ จะได้รวมพลังเป็นด้อมเบมอน stan community ที่น่ารักกันค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดูแล take care ตัวเองด้วยนะรักที่สุดเลยไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta.